เรื่องราวที่จะเล่าในวันนี้นั้น มันได้เกิดขึ้นมาเมื่อประมาณสิบปีที่แล้วครับ มันเป็นประสบการณ์เจอผีของผู้ชายคนหนึ่ง ที่ตอนนั้นได้ไปร่วมงานศพของญาติ เพียงแต่ว่าลูกสาววัยหกขวบ ที่กำลังดื้อกำลังซน ได้หยิบจับอะไรบางอย่างติดตัวกลับมาด้วย พอได้กลับมาบ้านมันกลับได้มีอะไรแปลกๆแล้วอะไรแปลกๆที่ว่า มันกลับดันเป็นผีนะสิครับ จนได้เป็นที่มาของเรื่อง ที่จะได้เล่าให้ฟังในค่ำคืนนี้ เอฟแต่งงานสร้างครอบครัว จนมีลูกสาวตัวน้อยอยู่หนึ่งคนชื่อมะลิ มะลินั้นเธอเป็นคนช่างพูดช่างคุย สดใสร่าเริงเป็นอย่างมาก แทบจะทำให้คนที่อยู่ใกล้ชิดนั้นขี้เกียจตอบคำถามของเธอ ที่มักจะถามอยู่แบบนั้นไม่ยอมที่จะหยุด แต่นั่นมันก็ทำเอาเอฟรักและก็หลงลูกสาวคนนี้เป็นอย่างมาก หน้าตาก็จิ้มลิ้มน่ารักน่าหยอกแก้มอุ้มอุ้ม ตอนนั้นมะลิอายุหกขวบ กำลังเรียนอยู่ชั้นอนุบาลสาม วันนั้นในระหว่างที่เอฟขับรถไปรับลูกสาวกลับบ้านที่โรงเรียน จู่ๆมันกลับได้มีสายโทรศัพท์โทรเข้ามา เขารีบหยิบขึ้นมาดู มันเป็นสายโทรมาจากญาติคนหนึ่ง พอได้กดรับสาย ญาติก็บอกข่าวร้ายว่า ลุงได้เสียชีวิตแบบกระทันหัน ถูกไฟดูด ไปช่วยเพื่อนบ้านเก็บสายไฟที่ขาดจากฝนตกลมแรง ตัวเองกลับได้ถูกไฟดูดจนเสียชีวิตซะอย่างนั้น เสียงในสายร้องไห้สึกสะอื้นเสียใจ เอฟก็ได้แต่แสดงความเสียใจกับญาติไป ที่ต้องมาสูญเสียเสาหลักของครอบครัวแบบนี้ เกิดแก่เจ็บตายมันเป็นกฎไตรลักษณ์ ที่พระพุทธเจ้าได้บอกสอนชาวพุทธอยู่เสมอ ทุกอย่างบนโลกใบนี้ ล้วนเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป อย่าไปยึดติดมาก อย่าเอาใจไปผูกให้มันมากนัก มีเจอก็ต้องมีจาก มีเกิดก็ต้องมีตาย มีรักก็ต้องมีเลิกเป็นธรรมดา ยังไงซะสิ่งเหล่านี้ทุกคนก็ต้องได้เจออยู่แล้วหลีกเลี่ยงไม่ได้หรอก เอฟได้แต่มานั่งคิดกับตัวเอง เมื่อญาติมาเสียชีวิตไม่ทันตั้งตัวแบบนี้ มันก็รู้สึกใจหายไม่ใช่น้อยครับ เขากับครอบครัว ต้องได้เดินทางไปร่วมงานศพ เพื่อเป็นการไว้อาลัยให้กับคนตายเป็นครั้งสุดท้าย เมื่อลี่ลูกสาวนั้นก็ได้ไปร่วมงานด้วย แม้ว่าจะขาดโรงเรียนก็ไม่เป็นไร เพราะนี่มันเป็นงานสุดท้ายของชีวิตแล้วไม่มีอีก เหลือไว้แค่ความดีให้ได้จดจำ งานศพของลุงถูกจัดขึ้นที่บ้าน มีการสวดอภิธรรมอยู่สองคืน จนวันที่สามศพของญาติได้ถูกแห่ไปฌาปนกิจศพอยู่ที่เมรุวัดป่าใกล้ๆกับหมู่บ้าน ญาติพี่น้องต่างก็พากันโศกเศร้าเสียใจน้ำตาไหลออกมา แม้กระทั่งเอฟเองนั้นก็น้ำตาไหลซึม เวลาที่เขาได้กลับบ้านเกิด ก็มักจะไปกินเหล้าสาโทกับลุงคนนี้อยู่บ่อยๆจึงค่อนข้างที่จะสนิทกันมากๆเพราะเป็นคอเดียวกัน งานฌาปนกิจศพนั้น มันก็ดำเนินไปได้ด้วยดี จนกระทั่งถึงเวลาสำคัญของเด็กๆและชาวบ้านที่จะได้เก็บกันและประพฤกษ์ที่ทางเจ้าภาพได้หว่านโปรยทาน เอฟก็พาลูกสาวตัวน้อยอย่างมาลีนั้น ไปแย่งเก็บเหรียญที่ถูกห่ออย่างสวยงาม แย่งเก็บกับชาวบ้านที่มาร่วมงานศพกันมากมาย สนุกสนานมากๆแม้ว่ามันจะไม่ได้เยอะแยะมากมายอะไรขนาดนั้น แต่ก็พอให้ได้มีสีสันบ้าง แม้ว่ามันจะเป็นงานศพ มันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องโศกเศร้าเสียใจให้จมดิ่งกันขนาดนั้น หลังจากเสร็จสิ้นจากงานฌาปนกิจศพแล้ว เอฟกับครอบครัว ก็เดินทางกลับในทันที เพราะไม่อยากให้ลูกสาวอย่างมะลินั้นต้องขาดโรงเรียนหลายวัน ซึ่งญาติๆที่เป็นเจ้าภาพนั้นก็เข้าใจเป็นอย่างดี ได้แต่บอกขอบคุณที่มาร่วมงาน เดินทางปลอดภัยนะ ไว้มีโอกาสค่อยกลับมาเยี่ยมใหม่ ซึ่งบ้านของเอฟนั้น มันจะอยู่กันคนละจังหวัดกับบ้านของญาติที่ได้เสียชีวิต เพราะเขาได้แต่งงานกับภรรยาที่เป็นคนจังหวัดอื่น ก็เลยได้ย้ายไปสร้างครอบครัวอยู่ที่จังหวัดนั้น ซึ่งระยะทางมันก็ไม่ได้ไกลกันอะไรขนาดนั้นหรอกครับ แค่ประมาณสองร้อยกิโลเมตรเท่านั้นเอง เดินทางประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงก็ถึงแล้ว เอฟขับรถออกมาจากบ้านญาติในตอนห้าโมงเย็น โดยที่ภรรยากับลูกสาวอย่างมะลีนั้นนั่งอยู่เบาะหลังด้วยกัน เขาขับรถไปตามปกติ เปิดเพลงเบาๆคลอเป็นเพื่อน จะได้ไม่ต้องเงียบเหงาจนเกินไป แล้วอยู่ดีๆ ลูกสาวอย่างมาลีกลับได้พูดขึ้นมา พ่อดูสิ มีใครมานั่งท้ายรถของเราด้วย มาลีไม่ได้พูดปากเปล่าครับ เธอยังหันหน้าไปมองข้างหลังรถอีก มันก็ทำเอาเอฟกับภรรยานั้น ถึงกับมองหน้ากันในทันที เพราะพวกเขาไม่เห็นจะมีใคร อย่างที่ลูกสาวได้บอกแต่อย่างใด แล้วอีกอย่างมันก็เป็นไปไม่ได้ ที่จะมีใครมานั่งจุฝาท้ายรถแบบนั้น เอฟสองมองดูกระจกมองหลัง มันก็ว่างเปล่าไม่มีใคร เลยได้พูดบอกลูกสาวไปว่า ลูกตาฝาดหรือเปล่าเนี่ย พ่อกับแม่ไม่เห็นจะมีใครเลยนะ อีกอย่างรถของเราก็วิ่งอยู่ตลอด ใครจะขึ้นมานั่งได้ล่ะ มาลีลูกสาวกลับได้พูดขึ้นมาอีก หนูเห็นจริงๆนะพ่อนั่นไง คุณตาคนนั้นยังหันมายิ้มให้หนูอยู่เลย เอฟกับภรรยาก็ถึงกับพากันขนลุกขึ้นมาทั้งตัว ที่ได้ยินลูกสาวบอกแบบนั้น แล้วคุณตาที่ไหนจะมานั่งอยู่ท้ายรถ หรือว่าจะเป็นญาติที่เสียชีวิตตามมาส่งหรือเปล่านะ มันคงจะเป็นแบบนั้นแหละ เอฟก็เลยไม่ได้อะไรมากครับ ได้แต่พูดบอกไป ลุงไม่ต้องมาส่งพวกผมหรอกครับกลับบ้านไปเถอะพวกผมกลับเองได้ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ แม้จะไม่ได้เห็นว่าเป็นใครอย่างที่ลูกสาวได้บอก แต่เอฟก็พูดไปลอยๆแบบนั้นเพื่อความสบายใจของตัวเอง ซึ่งหลังจากนั้น ลูกสาวอย่างมาลีก็ไม่ได้พูดอะไรขึ้นมาอีก จนกระทั่งได้ไปถึงบ้านของตัวเอง ในตอนสามทุ่มกว่าๆเอฟกับภรรยาแล้วก็ลูกสาวพากันเดินเข้าบ้าน พวกเขาก็พากันอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็เข้านอนเลยเพราะเราได้กินข้าวมาจากบ้านญาติแล้ว พอตื่นเช้าขึ้นมา จะไปส่งลูกสาวที่โรงเรียน ป้าข้างบ้านที่ค่อนข้างจะรู้จักกันดี กลับได้เดินมาบอกว่า เมื่อคืนญาติมาหาเหรอ เห็นยืนอยู่หน้าบ้านตั้งนานแน่ ทำไมไม่มาเปิดประตูให้เข้าบ้านล่ะ ได้ยินแบบนั้น เอฟก็ต้องถึงกับทำหน้างง ญาติที่ไหนมาหาเขาไม่มีนี่ เลยได้บอกป้าข้างบ้านไปว่า ไม่มีหรอกครับ ผมก็เพิ่งกลับมาจากงานศพที่บ้านญาติ แล้วใครจะมาหาผมได้ล่ะ พอได้พูดออกไปแบบนั้น ป้าก็ทำหน้าตกอกตกใจไม่ใช่น้อย ก่อนที่จะพูดออกมาอีก คงจะเป็นญาติตามมาส่งนั่นแหละมั้ง งั้นป้าไปละ พอดีว่าตอนนั้น เอฟนึกอะไรขึ้นมาได้ว่า เมื่อคืนลูกสาวตัวน้อยก็บอกว่าเจอคุณตามานั่งอยู่ท้ายรถ อาจจะเป็นคนเดียวกันหรือเปล่า ก็เลยได้พูดถามป้าข้างบ้านออกไป คนที่ป้าได้เห็นนั้นเป็นผู้ชายอายุ หกสิบเจ็ดสิบ ปีใช่ไหมครับ แต่ป้าข้างบ้านก็พูดออกมาว่า คนที่ป้าได้เห็นนั้นมันไม่น่าจะถึงนะ เต็มที่ก็ไม่น่าจะเกินสี่สิบปีเพราะยังหนุ่มยังแน่นอยู่เลย พอป้าข้างบ้านบอกมาแบบนั้น มันก็ทำเอาเอฟตกใจไม่ใช่น้อยเลยล่ะครับ แล้วผู้ชายคนนั้นเป็นใครกัน ทำไมถึงได้มายืนอยู่หน้าบ้านของเขาแบบนี้ ในหมู่บ้านแห่งนี้มันมีคนบ้าด้วยเหรอ ถึงได้มายืนอยู่หน้าบ้านคนอื่นในเวลากลางคืน ภรรยาที่นั่งรออยู่ในรถเห็นเขายืนทำหน้าแปลกๆไม่มาขึ้นรถสักที ก็เลยได้เปิดประตูลงมาแล้วก็ถามว่า เกิดอะไรขึ้นหรอ ป้าข้างบ้านมาคุยอะไรด้วย เอฟก็ได้แต่บอกไป ป้าข้างบ้านบอกว่าเห็นผู้ชาย มายืนอยู่หน้าบ้านของเราเมื่อคืนน่ะ ไม่รู้ว่าเป็นใคร อาจจะเป็นโจรหรือเปล่า พอเขาได้พูดบอกไปแบบนั้น คนเป็นภรรยาก็ได้พูดขึ้นมาบ้างว่า เมื่อคืนตอนที่ลุกไปฉี่ฉันก็เห็นเหมือนกันเป็นใครก็ไม่รู้ ได้ยินเสียงมาเคาะประตูเหล็กเบาๆก็เลยได้เดินออกไปดูนะ แต่ก็ไม่ได้สนใจอะไรมาก คิดว่าอาจจะเป็นคนมาหาเก็บขยะในตอนกลางคืนมั้ง เมื่อภรรยาสาวได้พูดขึ้นมาแบบนั้น มันก็ยิ่งสร้างความแปลกใจให้เขาเป็นอย่างมาก ผู้ชายคนที่ว่าเป็นใครกันนะ จะเป็นคนบ้าหรือว่าคนเก็บขยะกันแน่ บ้านหลังนี้เขาเองก็อยู่มาตั้งหลายปีดีดักแล้ว ก็มิเคยจะได้มีอะไรแบบนี้สักครั้งนี้นะ เอฟขับรถไปส่งลูกสาวที่โรงเรียน และตอนที่เขาได้เลี้ยวเข้าจอดข้างทาง หางตากลับได้เห็นใครบางคนในกระจกมองหลัง มันมีใบหน้าของผู้ชายคนหนึ่งนั่งอยู่ เอฟตกใจไม่ใช่น้อย จนต้องรีบหันควับกลับไปมองอย่างรวดเร็ว แต่มันกลับไม่เห็นจะมีใครเลย จนภรรยาที่นั่งอยู่กับลูกสาวถามว่า มีอะไรเหรอคุณ ทำไมถึงได้หันหน้ากลับมาเร็วขนาดนั้น เอฟก็ได้แต่บอกภรรยาไปว่า ไม่มีอะไรหรอกผมหันมาดูรถกลัวจะชนนะ เขาไม่กล้าที่จะบอกภรรยาสาวว่าเห็นมีผู้ชายนั่งมาด้วย บางทีมันอาจจะเป็นตัวของเขาเองที่ตาฝาดคิดไปเอง เพราะมัวแต่คิดถึงผู้ชายที่ป้าข้างบ้านได้มาบอก ก็เลยได้จินตนาการไปเองแบบนั้น วันนั้นเอฟกับภรรยาก็พากันไปทำงานตามปกติ จนกระทั่งเลิกงาน จะไปรับลูกสาวที่โรงเรียน พอจะเดินไปขึ้นรถ เอฟกลับได้เห็นเหมือนมีคนนั่งอยู่ในรถของตัวเอง จึงคิดว่าเป็นโจรแอบมางัดรถเพื่อขโมยของในรถหรือเปล่านะ เขาได้วิ่งไปที่รถอย่างรวดเร็วอยากจะจับโจร แต่พอไปถึงรถแล้ว กลับไม่เห็นมีคนใดอยู่ในรถเลย ประตูทุกบานก็ยังล็อกสนิทเป็นอย่างดี ไม่มีรอยถูกงัดแงะแต่อย่างใด จนเขาได้แต่คิดนะครับว่า แล้วคนที่ตัวเองได้เห็นนั่งอยู่ในรถเมื่อกี้ล่ะเขาหายไปไหนเป็นใครกัน มันก็ทำเอาเอฟนั้น ได้เกิดความสงสัยขึ้นมาอีกครั้งแล้วล่ะครับว่า แค่กลับมาจากงานศพบ้านญาติได้วันเดียว ทำไมมันถึงได้มีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นมาได้ขนาดนี้ ผู้ชายที่ใครหลายคนได้เห็นนั้น เขาเป็นใครกัน ทำไมถึงได้ตามมา แม้ว่าเอฟอยากจะรู้คำตอบซะเหลือเกิน แต่มันก็ไม่มีใคร สามารถให้คำตอบเขาได้อยู่ดีนั่นแหละครับ เพราะว่าเขาเองนั้น ก็ไม่ได้ไปปรึกษาใครเลย ยังจับต้นชนปลายไม่ถูกเหมือนกัน หลังจากที่ได้รับลูกสาวอย่างมาลีแล้ว ก็พากันขับรถกลับบ้านตามปกติ คืนนี้ เอฟไม่ได้รีบนอนเร็ว เพราะวันต่อไปมันเป็นวันเสาร์ ไม่ต้องไปส่งลูกสาวที่โรงเรียน อีกอย่างเขากับภรรยาเองนั้นก็หยุดเหมือนกัน จึงได้นอนดูโทรทัศน์ไปแบบนั้นเรื่อยๆ แต่ในระหว่างที่นอนดูโทรทัศน์ไปอยู่นั้น จู่ๆมันกลับได้มีเสียงสัญญาณการขโมยของรถดังขึ้นมา เอฟรีบวิ่งออกไปดูอย่างรวดเร็วว่าใครแอบมางัดรถหรือเปล่า สัญญาณการขโมยมันถึงได้ดังขึ้นมาแบบนี้ แต่พอได้วิ่งไปที่รถแล้ว มันกลับไม่มีใครเลยสักคนเดียว แถมประตูรถของเขานั้น มันกลับไม่ได้ถูกล็อกอยู่อีกด้วย เอฟคิดว่าตัวเองน่าจะลืมล็อก หลังจากที่ลงจากรถแล้วก็พากันเดินเข้าบ้านเลย ถ้ารถไม่ได้ล็อก แล้วเสียงสัญญาณการขโมย มันจะดังขึ้นมาได้ยังไงกันล่ะ แม้ว่าจะงงหนักมากในตอนนั้น แต่เอฟก็รีบล็อกรถของตัวเอง แล้วก็รีบเดินเข้าบ้าน ขึ้นห้องอาบน้ำนอนในทันที คิดว่าพรุ่งนี้ อาจจะเอารถไปให้หลวงตาที่วัดเจิมรถให้สักหน่อย เพื่อขับไล่สิ่งที่ไม่ดีออกไป มันอาจจะมีผีตามมาจากเมรุเผาศพที่วัดป่าแห่งนั้นก็ได้ใครจะไปรู้ เอฟก็นอนหลับไปอย่างรวดเร็วตามประสา แต่เขากลับต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมา เมื่อได้ยินเสียงคนพูดอะไรบางอย่าง ที่ฟังไม่ค่อยจะเข้าใจนัก มันเป็นเสียงพูดของผู้ชายที่พูดบ่นอยู่คนเดียว บางทีเขาก็ฟังออกเหมือนกับคนคนนั้นจะพูดออกมาว่า มันเอาเงินกูมากูก็เลยต้องมาตามเอา พอเอฟได้ตื่นขึ้นมาเต็มตาซะแบบนี้แล้ว เขาก็เลยได้ถือโอกาสอยากจะไปฉี่ไปเข้าห้องน้ำที่อยู่ชั้นล่าง แล้วตอนที่เขาได้เดินลงบันไดไปนั้น สายตากลับได้เห็นว่า ฝาท้ายรถเก๋งของเขาที่ได้จอดเอาไว้หน้าบ้านนั้น มันมีคนนั่งอยู่ ตอนแรกเอฟก็คิดว่าเป็นโจรมาขโมยรถหรือเปล่า แต่ได้ฉุกใจคิดขึ้นมาก่อนครับว่า โจรบ้าที่ไหนจะมานั่งท้าทายให้เจ้าของรถเขาได้เห็นแบบนี้ล่ะ มันไม่ใช่แล้ว เมื่อเขาได้คิดว่ามันไม่น่าจะปกติ ก็เลยได้ค่อยๆเดินย่องไปส่องดูใกล้ๆว่าคนที่ได้เห็นอยู่ตรงหน้านี้เป็นใครกัน มานั่งอยู่บนฝาท้ายรถเก๋งของเขาทำไม ซึ่งหูของเอฟนั้น ก็ยังคงได้ยินเสียงพูดบ่นของผู้ชายคนนั้นอยู่ตลอด เงินกู เอาเงินกูคืนมา เขาเดินไปที่หน้าต่าง บานที่สามารถมองเห็นผู้ชายคนนั้นได้อย่างชัดเจน เพราะเขาได้เปิดไฟหน้าบ้านทิ้งเอาไว้ ทีนี้พอได้เห็นใบหน้าชัดๆของผู้ชายคนนั้น มันก็ทำเอาเอฟ ถึงกับต้องเอามือขึ้นมาปิดปากของตัวเอง ไม่ให้มันส่งเสียงร้องออกมา เพราะใบหน้าของผู้ชายคนนั้นมันขาวๆซีดๆดวงตาข้างหนึ่งกลับผุดโผล่ออกมานอกเบ้าอย่างน่ากลัว เสื้อผ้าที่เขาได้ใส่อยู่นั้น มันก็เก่าๆขาดๆแถมที่ท้องก็มีอะไรบางอย่างสีขาวๆเมื่อมองดูดีๆมันกลับเป็นขดๆคล้ายกับลำไส้ ดูยังไงซะผู้ชายคนนี้ก็ไม่น่าจะใช่คนอย่างแน่นอน เมื่อคิดได้แบบนั้น เอฟก็รีบวิ่งขึ้นไปบนห้องของตัวเองไม่สนใจอะไรมันอีกทั้งนั้น เขาคิดว่ายังไงซะพรุ่งนี้ ก็ต้องเอารถไปหาหลวงตาที่วัดให้ได้ เขาเผลอหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้ครับ ตื่นขึ้นมาอีกทีก็เช้าแล้ว ลูกสาวอย่างมารีเดินมาบอกกับเอฟผู้เป็นพ่อว่า พ่อไปดูที่ท้ายรถสิ มันมีรอยมือรอยเท้าของใครก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย เขาได้แต่รีบเดินออกไปดูตามที่ลูกสาวได้บอก ซึ่งก็ได้เห็นเป็นรอยมือรอยเท้าจริงๆ เอฟไม่ได้สงสัยหรอกครับว่า มันเป็นฝีมือของใคร มันจะต้องเป็นฝีมือของคนที่เขาได้เห็นเมื่อคืนแน่ วันนั้น เอฟก็เลยได้พาครอบครัว พาลูกพาเมียไปหาหลวงตาที่นับถือที่วัด เล่าสิ่งที่เกิดขึ้นให้ท่านได้ฟัง พร้อมกับให้หลวงตานั้นเดินมาเจิมรถให้เขาอีกด้วย หลวงตาท่านก็ได้แต่บอกนะครับว่า มันอาจจะเป็นผีที่ตามมาจากในวัดหรือเปล่า ทีนี้พอตอนที่เขาได้เปิดประตูหลังรถออก เพื่อให้หลวงตาได้ขึ้นไปนั่งเจิมบนรถ เขากลับได้เห็นมีเงินเหรียญสิบดำๆวางอยู่ข้างประตู ก็เลยได้พูดถามกันมาว่าเหรียญสิบนี้มาจากที่ไหนกัน ลูกสาวอย่างมาลี ก็เลยได้พูดออกมาว่า หนูหยิบติดมือมาจากที่วัดนะพ่อ หลวงตาท่านได้ยินก็เลยได้พูดขึ้นมาว่า สาเหตุที่เกิดขึ้นทั้งหมดนั้น มันอาจจะมาจากเหรียญสิบเหรียญนี้ก็ได้นะ เมื่อคืน โยมก็ได้ยินที่เขาพูดถึงเหรียญนี้ เอฟก็เลยได้เอาเหรียญสิบดำๆนั้นไปให้หลวงตา หลวงตาท่านก็เลยเอาไปหยอดทำบุญให้เป็นเงินของวัด และก็ให้เอฟกับครอบครัวนั้น ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้กับผู้ชายคนนั้นไป ซึ่งหลังจากนั้น เขากับลูกเมียก็พากันกลับบ้าน และมันก็ไม่ได้มีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นมาอีกเลย ไม่มีผู้ชายมานั่งอยู่ที่รถของเขา ไม่มีป้าข้างบ้านมาบอกว่าเห็นผู้ชายคนนั้นมายืนอยู่หน้าบ้านอีก เอฟก็ได้แต่มานั่งคิดอยู่คนเดียวนะครับว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้เกิดขึ้นนั้น มันน่าจะมาจากเหรียญสิบ ที่ลูกสาวอย่างมาลีได้หยิบมาจากเมรุเผาศพนั่นแหละ มันอาจจะเป็นเงินผี หรืออาจจะเป็นเงินที่ใช้ทำพิธีต่างๆอยู่ในเมรุหลังนั้นก็ได้ แต่ลูกสาวของเขาดันเจอ คิดว่าเป็นเงินที่เขาทำหล่น คิดว่าเป็นเงินที่เขาแจก เป็นเงินกันรับประพฤกษ์หรือเปล่า ก็เลยได้หยิบติดตัวมาแบบนั้น แต่มันกลับได้มีผีตามมาถึงที่บ้านด้วยนะเสียครับ และนี่ ก็คือเรื่องราว ทั้งหมด